มาเจอบรรยากาศนะฮะแผงพระบ้านมาลงนะฮะ ครับ แผงพระบ้านมาลงนะ
นี่อะไรลูกพี่
ฮะ นะฮะคุยกันนะฮะปะทะกันแล้วนะครับ นะฮะมีวันเหตุการณ์นี้คือวันอังคารนะฮะก่อนเข้างานประกวดนะครับคุยกันฮะ
อาทิตย์นะ หาได้อ้วก
คุยกันนะฮะ ลุ้นระทึกแล้วครับ FC นะฮะ มีของหลุดของหลงพระบ้านนะครับผม
โอ้โหทำไมมีแสงด้วย3,200
3,000ถ้วนอ่ะ
นั่งไปรอด
ดูกันนะครับ
ทำไปทำมาขาย2 ทุ่มก็จะหมดเด็กไม่เหมา
ดูกัน นะครับผม นี่ปะทะกันนะฮะปะทะกันอยู่นะครับ
มาที่เดียวกัน
นี่ฮะ แผงพระบ้านๆนะฮะเรียกว่ามาจากบ้านเลย ครับ
มาจากบ้านแน่นอนแล้วเนี่ย
พระบ้านมาจากบ้านนะฮะไม่ได้ไปเอาจากในปั๊มน้ำมันอะไรเซเว่นไม่ได้นะ
นี่แวะมาเอาตัวจากเซเว่น
เอามาจากบ้านนะฮะ นะครับ ดูกัน นะครับ เอ๊ะพวงเก่าๆเมื่อกี้ไปไหนเหรอ ใครยกไปแล้วอ่ะ ซื้อไปแล้วเหรอ
ไม่รู้
ยังไม่มีใครซื้อ
เอ้า เฮ้ย เอ้าเฮ้ยพี่ไม่ได้หยิบมานะ ตายห่าแล้ว
ขโมยเปล่า
ไอ้พวงเก่าๆเมื่อกี้ไปไหนเหรอ โอ้ไปดูเหรอ
น่าจะใช่มั้งพี่ออกไปดูมั้ง
อ๋อโอ้ไปดู โอ้ไปดูนะฮะน้อง รู้ใช่ไหม พอพี่จับอยู่ไงเมื่อกี้เดี๋ยวซวยเลย
มันจะติดคุกตอนเนี้ย มึงไม่ไปดูที่บ้านเหรอวะ
<laughs> ซวยเลยเอาไปดูนู่นเลยอ่ะโอ้โห เอาไปดูนู่นน่ะโอ้โหนู่นนะฮะเมื่อกี้พระพวงเมื่อกี้นี้อาจารย์โอไปดูเอ้าอ๋ออยู่นี่เหรอเอ้า โอ้นี่ฮะเอ้า สมคิดร่วมรู้นะฮะ น้องบอกเท่าไหร่นะพวงเนี้ย
2,000ครับ
2,000นะ อ่ะ 2,000 เนี่ย FC
นี่เป็นล็อกเก็ตไอ้นะ หนูเท่าไหร่เนี่ยดูย่อยๆมันไม่มีหลักเลยนะ
เนี่ย
ดูเท่าไหร่ พี่ชอบซื้อล็อกเก็ตเอาตีดีๆตีเป็นชิ้นก็ได้พี่จะต่อหลายชิ้น
อ่ะ อ่ะ
อันนี้หนูเอาชิ้น ถ้าหนูเอาคู่เนี่ย หนูเอา1,500
อ่ะของนั้น1,500ถอนว่าเราซื้อไม่ได้เราไม่ต่อ
อืม
อันนี้เท่าไหร่
เนี่ยเหรอ เอา2,000หมดนะ
ไม่เอาเลย
ครับ
คุยกันเอานะครับ
สักพันแล้วกันไป
ไม่ได้ครับ
อ๋อซื้อไม่ไหวแล้ว
อืมฮะ
เอา200ครับ
ครับผม
เพราะมันเป็นหินธรรมดาพวกนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เหรอ
ดูราคา อันนั้นนะ 3
แต่หนูอยากได้ ชุด3อันเนี้ยนะ
อันนี้ไม่เอานี่ถูกใจห้าเลยพี่ถือมันเป็นหอยโคตรหอย
อ๋อนี้อันนี้หอยเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นหอยเป็นอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับร้อยล้านปี
อ๋อนี่ฮะ
นะครับอันนี้เขาเรียกโคตรหอยนะครับเป็นโคตรหอยอันนี้เก่าตรงนี้หน่อย
อ๋อโคตรหอยนะครับผม ครับผม
แต่ราคาไม่มีนะอย่าไปซื้อนะครับไปทำเครื่องรางสายเหนือครับ
อ๋อฮะ
เอาไว้พกติดตัว
ครับ
ไม่มีน้ำอดน้ำทนแล้วนะครับ
ครับผม
ไม่ไหวไม่เป็นไร
โอเคนะฮะ
พอมีชิด วัดตะกอ
บรรยากาศการปะทะกันนะฮะ นะครับดูพระบ้านพระอะไรนะฮะ อืม ดูกันเอานะครับ FC นะฮะ
ดูเอาพรุ่งนี้จะได้เข้ามา
เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเขาน้องไปนะเดี๋ยวขอเบอร์โทรน้องไป
นี่สะเก็ดดาวนะเนี่ย
ให้คนโทรมาซื้อนะฮะอ๋อนี่สะเก็ดดาวเหรอฮะ
เนี่ ยเออครับดาว
โอ้นี่สะเก็ดดาว
สะเก็ดดาวที่ลงมาก็คือดาวแหละครับนะ โดนอากาศ
โอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ย ผมเห็นบ่อย
ครับนี่คือ
อ๋อ อันนี้เราต้องไปขายพวกนาซาองค์กรนาซาอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ ดีครับคุณสาไปได้เลยอันนี้ชัดเจน
ครับผม
บางคนไปแกะหัวแหวนนะครับ
ครับผม
ไอ้ผีอะไรนะผีพุ่งใต้อะไรเวลาลงมาก็เลย
นะฮะ
นะครับเป็นสะเก็ด
สุดยอดเลยครับผม
มันกว่าดิ
ขายปีกได้เงิน
คล้ายๆต่างดาวใช่ไหมครับ
วาย
สะเก็ดดาวเนี่ย
นะฮะ FC นี่ดูเอานะ
อันนี้ไปเล่นไปที่ไหนนะอาจารย์โอ้ข้างหน้าเล่นแล้ว มีเด็กมีอะไรก็กลัวแล้ว ต้องสายคุณนะ เนี่ยเขาเอา1,200เอาพันหน้าอกที่นั่น นี่ไหม
ไม่มีนะ
อะไรครับอาจารย์
นั่นแหละเงินนะเพื่อเอาไป เผื่ออาจารย์เล่นได้คัดไว้ให้ พระจรัญ
อืม
แต่ไม่สวย
บางบาน
นะบางเนาะ
บางบาน
บางบานอันนี้อันเท่าไหร่อันเดียวนะ
อันเนี้ยชิ้นเนี่ยเหรอ
อ่า
เมื่อกี้หนูบอก1,500นะ อันชิ้นอ่ะ
ไม่เหลือ1,000แล้ว
<laughs> แต่เนี่ยถ้าหนูขายหนูเอา1,000
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อมันก็ยันมันแพงๆเลย
ครับ
มาลงกันฮะนี่
ชอบกัน
มันยัน8 บาทแล้ว
ไม่โดนครับ
ได้ไหมไม่โดนดีกว่า
ครับ
ไปไม่รอด
<laughs>
ใครเอาต่อ
ครับ
มันได้เป็นเหรียญเงินเราก็ไม่รู้พระอะไร
พอพื้นที่ ครับนะฮะ อันนี้เป็น งาแกะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะฮะ มาพี่นิดเป็นไงชอบตรงไหน พี่นิดเจอแล้วเจอของแล้ว นี่อะไร
แล้วไม่เอาพ่อเอียนี้ไปด้วย หน่อยก็ยังดีเนี่ย
จานโอได้อะไรไหม
ยังครับยังครับกำลัง พิจารณาอยู่ครับ
นี่ครับขาบ้านจริงๆเลยนะฮะ
อันนี้มาชุดเดียวกันเลยเนี่ย
นี่ผมก็ลุ้นว่าให้น้องมันขายได้อะไรได้สักชิ้นนะเนี่ยผมรอลุ้นอยู่เนี่ย ได้ยังเอายังเอาได้แล้วเหรอเออพี่ก็ลุ้นอยู่
ได้แล้วใช่ไหม ถ้าได้แล้วจ่ายค่าโต๊ะด้วย
ได้
<laughs> โอ้โหโดนแซวแล้วโดนแซวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็มาวาง นะ
มาไหม
เออ
มาไหมพรุ่งนี้มาไหม
ว่ามาซื้อดีกว่า
เฮ้ยทางนั้นต้องเก็บค่าโต๊ะแล้วล่ะ
<laughs> เอาแล้วเจอเจ้าของงานเคลี้ยวแล้ว
หลวงพ่ออะไร
เจอเจ้าของงานนะฮะ
หลวงพ่อจรัญครับ
มาปะทะกันบรรยากาศให้ดูบรรยากาศกันสนุกสนุกนะไอ้ซีนะ
แต่ผมไม่รู้ราคา อันนี้หลวงปู่เหมือนแน่ๆเลย
เหรอ
นี่ปู่เหมือน ไม่มีราคาไม่มีราคาไม่มีราคาก็จรัญ ขายเต็มที่ก็100แต่หายาก ไม่มีราคา
เป็นบรรยากาศนะฮะให้ดูบรรยากาศการซื้อการขายกัน
เขาเล่นกันอยู่มัน200 100 200
เหรอ
เออ
อะไร
ครับผม
คือไปหลอกทำพิธีนะหลวงพ่อจรัญ
โอเค
เอา3 อันพัน
กู๊ดเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้รอ
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะดูยังไม่ได้เสียกันนะฮะจะ10 นาทีแล้ว <laughs> น้องชายขอเบอร์โทรนิดนึงเดี๋ยว FC โทรมาซื้อ
065
065
669
669
4379
4379 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยไหม
add ไลน์ได้เลยครับ
ขออีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้พี่ฟังไม่ชัด
065
065
669
669
4379
4379นะฮะชื่อน้อง
โอครับ
น้องโอนะฮะน้องโอหนูโอนะฮะ
อย่างนี้ก็ไม่ดีสิครับอย่างนี้ผมก็ไม่มีโอกาสบุกถึงบ้าน
<laughs> โอเขาเรียกว่าโอปาจีน
โอทุ่งยาวก็ได้ครับ
อ๋อโอทุ่งยาวนะบ้านอยู่แถวๆนี้ฮะน้องโอทุ่งยาวนะฮะ
ยาวนะทุ่ง
ยาวแต่ทุ่งนะอย่างอื่นยาวไหม ขนหน้าแข้งขนหน้าแข้งเอ้ยทะลึ่งไงทะลึ่ง
นี่ว่าบ้านไม่ต้องห่วง
<laughs> โอเคครับผม FC นะฮะสนใจก็โทรหาน้องโอทุ่งยาวได้เลยนะครับเนี่ยพระบ้านๆนะเนี่ย สนุกสนานนะครับผมเนี่ย ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยมีเหรียญหลวงพ่อดงพ่อแดงอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย ครับ ประมาณนี้ครับ FC นะครับสวัสดีครับผมสนใจก็โทรหาน้องโอได้เลยนะฮะ